5 ลางบอกเหตุ สัญญาณเศรษฐี รับทรัพย์ก้อนโต วันนี้เราจะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องราวลางบอกเหตุว่า เราจะโชคดีมีโชค จะเป็นแบบไหนนั้น มาลองรับฟังกันดูครับ 5 ลางบอกเหตุ สัญญาณเศรษฐี รับทรัพย์ก้อนโต ในปัจจุบัน เรื่องราวความเชื่อโบราณ ถูกกระแสสังคมกลบเกลื่อนไป จนแทบจะไม่มีใครให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่ายังมีบางคนที่ยังคงเชื่อ ในคำบอกเล่าของคนโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องลางบอกเหตุ ไม่เชื่อก็โปรดจงอย่าลบหลู่ แต่ก็อย่าวู่วาม ผลีผามจนหวาดกลัว จนไม่เป็นอันทำอะไร วันนี้เราจะพามาดูเกี่ยวกับลางบอกเหตุ ว่าเราจะโชคดีมีโชค จะเป็นแบบไหนนั้น ลองรับฟังกันดูเลยครับ 1. ลางบอกเหตุ งูเลื้อยตัดหน้ารถ แสดงว่าจะมีโชคลาภเรื่องการเงิน หลายคนเชื่อ และมักจะนำเลขรถมาซื้อฉลาก แสดงว่าจะมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง 2. ลางบอกเหตุ เหรียญตกให้เก็บ ตามความเชื่อว่า หากใครเดินไปเจอเหรียญตก ให้เก็บเป็นเหรียญนำโชค 3. ลางบอกเหตุรถเฉี่ยวชน ใครที่รถเฉี่ยว รถชนก่อนหวยออก หลายคนเชื่อว่าจะเคราะห์ร้าย แต่บางคนนำเลขรถมาซื้อฉลาก เพราะเชื่อว่าเมื่อมีเคราะห์ไปแล้ว ความโชคดีเรื่องเงินทองจะตามมา 4. ลางบอกเหตุ ตาปากคิ้วกระตุก หรือเขม่น คนโบราณเชื่อว่า หากใครเขม่นคิ้วขวา จะมีโชคลาภ หรือจะได้ลาภลอย 5. ลางบอกเหตุคันมือ มือลอก โดยเฉพาะฝ่ามือ และหากยิ่งเป็นมือซ้าย แสดงว่ากำลังจะมีลาภด้านเงินทอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อโบราณบางส่วนที่นำเอามาฝากกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ความเชื่อนี้เชื่อไว้ก็ไม่เสียหาย เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นลางบอกเหตุที่ทำให้เราระวังตัว และมีสติมากขึ้นในการดำรงชีวิตนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล หากเชื่อและทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรา อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องหมั่นทำบุญสร้างกุศล ต้องขยันและตั้งใจในการทำงาน ขอให้ทุกคนโชคดี และรับทรัพย์ก้อนโตกันทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ฟังจบแล้ว อย่าลืมเช็คกันดูนะครับว่า เราเคยเจอลางบอกเหตุแบบนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่ามี คุณอาจจะเป็นเศรษฐีรายต่อไป